โชคดียังมีลมหายใจให้เรา นะได้พบกันนะได้ฝึกหัดขัดเกลานะลูก วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุด เมื่อวานนี้มันหมดไปแล้ว นะผ่านไปแล้วเหตุการณ์เมื่อวานนี้จะดีจะร้ายยังไงก็แล้วแต่ มันหมดไปแล้ว อย่าไปโหยหานะคะอย่าไปเก็บมาขบคิดนะว่าเออเมื่อวานนี้เรายัง จำเรื่องราวอะไรอยู่ จะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายแล้วก็ให้ลืมไปก่อน มาทำปัจจุบันขณะนี้จะเป็นหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ก็ให้ทำปัจจุบันนี้ นะจะเป็นการปฏิบัติภายในจิตภายในใจนะคะก็ให้ทำขณะนี้ปัจจุบันนี้ นี่แหละ มันมี ความเป็นไปได้คือมันหายนั่นเองมัน ถ้าเจ็บป่วยอยู่มันก็หายได้มันทุกข์อยู่มันก็จะหายจากทุกข์นั่นเองนะคะทำปัจจุบันนี้แหละ การอยู่กับปัจจุบันนี้มันเป็นเป็นสิ่งความจริงนะคะเรียกว่าสัจธรรม สัจธรรมความจริงปัจจุบันนี้ ก็คือรู้ลมหายใจรู้เนื้อรู้ตัวนะ ลมหายใจรู้เนื้อรู้ตัวของเรานี่แหละปัจจุบันนี้แหละ เราอย่าไปส่งจิตออกไปหาคนอื่นเพราะว่าเราไม่มีหน้าที่จัดใคร ทุกคนมีกรรมเป็นของตนนะลูก ทุกคนก็หายใจได้ ทุกคนก็รู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้วก็รู้กันเองรู้ลมรู้ใจรู้กายของตนเอง ทุกคนจะมีวิธีแก้ปัญหาเราก็ยังมีวิธีแก้ปัญหา เราอย่าไปจัดสรรคนอื่น มันเสียเวลานะลูกนะชีวิตทั้งชีวิตถ้าเรามัวแต่ไปจัดสรรคนอื่นเนี่ยมันเสียเวลา ฉะนั้นขอให้ลูกๆทั้งหลายนะคะอยู่ในตนเองอยู่ภายในมีความรู้สึกมีจิตอยู่ข้างในตนเองตลอดเวลา มันจะทำประโยชน์ให้ตนเองนะ พอเราทำประโยชน์ให้ตนเองคือเราจิตเสถียรจิตสะอาดแล้วเนี่ย คือไม่มีความโกรธความโลภความหลงแล้วแล้วเกิดจากเราเจริญอานาปานสติเนี่ย มันก็จะไม่สร้างปัญหาให้คนอื่นนะ คนอื่นจะเย็นสบายใจเวลาอยู่ใกล้เรานะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ปู่ย่าตายาย เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะ ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาก็จะมีความสุขนะ อย่างน้อยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาเขาก็ไว้อกไว้ใจทุกมาก็มาปรึกษาเนี่ย ถ้าเรายังจิตโกรธอยู่มันก็จะให้คำปรึกษาไม่ได้นะ พ่อแม่ถ้ายังมีความโกรธโมโหร้าย ยังจิตยังไม่สะอาดลูกเข้ามาลูกก็จะได้รับความร้อนไปนะเห็นแล้วยัง นะขอให้ลูกตระหนักตรงนี้นะลูกนะตระหนักตรงนี้แหละมันสำคัญที่สุดเลย การอยู่กับลมหายใจมันช่วยได้ ช่วยให้เราสะอาดบริสุทธิ์ ช่วยให้เราจิตเสถียร สามารถจะเป็นที่พึ่งของตนเองนะคะ ไม่พาร่างกายเราไปทำร้าย บางคนทุกข์มากพาร่างกายไปดื่ม พาร่างกายไปเที่ยว พามันไปอดหลับอดนอน ไปประชดประชัน ไปพากระโดด สะพานไปกระโดดน้ำไปทำอะไรที่ทำให้ร่างกายมัน ทุกข์ทรมาน ทำให้ร่างกายมันไม่มีชีวิต ฉะนั้นใครที่ ฟังอยู่นะคะ มาอยู่กับลมหายใจก่อนนะคะ ปฏิบัติอยู่กับในอานาปานสติก่อน ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกกายไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้ใจสะอาดได้ ผู้ที่เป็นเจ้าเรือนนะคะ เขาก็ จะมีความ สะอาดบริสุทธิ์ มีความสุขไปด้วย คนใกล้ตัวก็ได้รับพลังเย็นตรงนี้นะคะ พลังบวก พลังเป็นกุศล มันก็จะมีความสงบสุขในครอบครัวนะ ผู้ปฏิบัติแล้ว ผู้ที่ฝึกจิตแล้วเนี่ย ทำให้ครอบครัวสะอาด บริสุทธิ์ สงบ นะคะ จะสนุกก็สนุกแบบมีสตินะ จะอยู่ในร้องรำทำเพลงอะไรกันแล้วแต่ มันก็จะอยู่ในสติสัมปชัญญะ จะไม่ทำพลาด ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน จะได้สโลแกนบอกว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสนะคะ ตนเองก็ไม่เดือดร้อน คนอื่นก็ไม่เดือดร้อนนี่แหละ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายเมื่อรู้วิธีนะคะ วิชาที่พระพุทธเจ้าให้ก็คืออานาปานสตินะ เราก็เร่งเลยลูก ช่วงมีลมนี่แหละนะคะ ช่วงที่มีลมหายใจ เวลาอื่นมันหมดลมแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ช่วงเราป่วยเราเจ็บเราอะไรอยู่ หรือเรามี ภารกิจที่จะต้องเคร่งเครียดเนี่ย นะ ก็รีบเข้ามาอยู่กับลมหายใจบ้าง เขม่าท้องยืดตัวขึ้น ยกไหล่ขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มเสมอ มันจะทำให้เรานะ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าเลยนะ เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ดีที่สุด เพราะว่าสว่างมานะ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะศีลสมบูรณ์นะ ศีลห้านี่แหละ พอศีลห้าสมบูรณ์เนี่ยนะ เรียกว่าสว่างมานะ จากนั้นมาทำให้สว่างไปคือทำนิพพานให้แจ้งนะ เห็นหรือยังลูก คำสอนพระพุทธเจ้าเราต้องตีบทให้แตก นะคะ ตีความหมายให้แตกนะคะ ไม่ใช่ไปทำแบบไม่เข้าใจ นะ บอกให้อดนอนอ่อนผ่อนอาหาร นะคะ ไม่หลับไม่นอนเลย ไม่กินข้าวเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราไม่มีปัญญานะ ก็คือจากสามมื้อให้เหลือสองมื้อหรือเหลือหนึ่งมื้อนี่แหละนะคะกินแค่นั้น นะ ลดอบายมุขทั้งหลายแอลกอฮอล์ในลดเลยเพราะว่าถ้าใครติดอกติดใจในเครื่องดื่มนะคะกินจนไม่มีสติอันนั้นเข้าสู่อสุรกายนะ อสุรกายคือภพภูมิที่ชอบ นะเครื่องดื่มที่มันมึนเมานะ นี่แหละเข้าสู่จิตอสุรกาย ถ้าจิตที่โลภโมโทสัน อยากได้ของคนอื่นไปชอก ฉนไปหลอกลวงไปโกหกไป เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองด้วยวิธีการต่างๆที่ไม่สะอาดอันนี้เรียกว่าเปรต นะคะ เรียกว่าเปรต แต่ถ้าเราขยันทำมาหากินอันนี้ก็เป็นธรรมดาของเราไปไม่ได้เรียกว่าเปรต เปรตคือผู้ที่ อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองด้วยวิธีคดโกงต่างๆนานา ได้วิธีไหนก็แล้วแต่ที่ไม่สะอาดนะเนอะผิดศีลผิดธรรมนะคะทำยังไงก็ได้ให้ได้มากที่สุดเอาเปรียบคนอื่นมากที่สุด นะคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวง นะคะ เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกแฮกข้อมูลทั้งหลายในนี้อันนี้เปรตเลยนะลูกเปรตตอนที่เป็นคนนี่แหละไม่ได้เป็นมนุษย์นะเป็นแค่คน คนนี่คือผู้ไม่มีศีล แต่ถ้าได้ชื่อคำว่าคนไม่มีศีลห้า แต่ถ้ามีศีลห้าเรียกว่าเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนเห็นแล้วยัง ถ้าใจต่ำไม่มีศีลนี่เป็นได้แค่คนนะคนคือปนกันมากมายเลยวุ่นวายมีแต่โลภโกรธหลงเอารัดเอาเปรียบเป็นคนนะ แต่ถ้าคน ที่มีศีลห้าเป็นมนุษย์นะคะเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ก็ให้คำเฉพาะไว้เราจะได้แยกแยะดีชั่วนะคะ ถ้าคนที่มันมีแต่ ความขุ่นมัวจิตเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอยู่ลงอบายแล้วค่ะอยู่ลงอบายเลย จะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานก็ปนกันอยู่นั่นแหละ แต่ถ้ามีศีลแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์มีศีลห้า นะไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติมีหิริโอตปะคือเกลียดชั่วกลัวบาป ไม่กล้าทำชั่วทำบาปทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะคะไม่กล้าโหดร้ายฆ่าแกงใครละไม่ไม่กล้าลักขโมยหรือคอร์รัปชันหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงและซื่อสัตย์ หรือว่า ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวต่อภรรยาต่อสามีต่อลูกหลานต่อพ่อแม่นะคะซื่อสัตย์สำรวม ในกามตัณหาเนี่ยสำรวมให้มากสำรวม กามคุณห้า นะคะ จะเข้าสู่จิตอริยะได้เลยนะลูกนะ แม่ได้มีหน้าที่มาแนะนำตักเตือนให้ลูกๆทั้งหลาย นะ การเจริญอานาปานสติและวิปัสสนา ช่วยได้ นะใครที่ยังทำไม่เป็นก็ไปเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกาก็ได้มีทั่วประเทศเลยทั่วโลก นะทั่วโลกเลยนะ ต่างประเทศก็มีไม่ได้ เป็นศาสนาใดๆนะคะเป็นสากลเลยลมหายใจอานาปานสติของอาจารย์โกเอนกาสอนเนี่ยเป็นหลักสากลนะคะทุกศาสนา สามารถจะอบรมได้เข้าคอร์สได้ มี นะสอนตาม นะทั่วโลกเลยใช้ภาษาท้องถิ่นนั้นๆอย่างของไทยเนี่ยอาจารย์โกเอนกาก็สอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีนะ คนไทยเราแปลนะคะแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ที่นี่พัชรลักษณ์ธรรมสถานนะคะ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง แม่อยู่ตรงนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของผู้หญิงนะคะเจ้าของชื่อพัชรลักษณ์ บวชเป็นสามเณรีมาสามปีแล้วเตรียมบวชภิกษุณีนะคะตอนนี้ปีที่สามที่สี่แล้ว จ้ะโอเคค่ะ